สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลานลม Official นะครับ ช่องนี้นะครับสลานลม Official เป็นช่องสำรองของ ช่องหลักของผมนะครับสลานลม Coin Channel นะครับก็ ทำช่องนี้ไว้นะครับ เผื่อว่ากรณีช่องหลักมีปัญหานะครับ ผมจะได้แบบ ไม่ขาดการติดต่อนะครับ จะได้รับซื้อเหรียญเพื่อนๆ มีข้อมูลมาอัปเดตได้ ไม่ขาดการติดต่อนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมมาทำช่องสำรองนะครับ ผมก็มีแนวคิดอันนี้มานานแล้ว แล้วก็เริ่มทำช่องสำรองมานานแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนแล้วกันนะครับ มีเหรียญตามรายการนะครับ ติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ ผมขึ้น ไลน์ ID ไว้ให้ตลอดนะครับ จนจบคลิปนะครับ แอดไลน์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็พอมีเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อ แล้วก็ค่อยส่งรูปมาดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทนะครับ นอกจาก เหรียญ5 บาทที่ผมรับซื้อหลักๆแล้วนะครับ ที่มีปี 40 แล้วก็ 46 นะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าหา รู้แล้วปี 40 46 นะครับ นอกจากเหรียญ5 บาทปี 40 แล้วก็ปี 46 นะครับ พศอื่นๆนะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยกเว้น แบบที่ผมจะให้ดูนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทแบบ Error Coin นะครับ Error Coin ชนิดแรกนะครับ ที่ผมจะให้ดูที่จะให้ชมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญปกติก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญนี้ปกตินะครับ นี่นะครับ ก็คือขออนุญาตอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีสมาชิกใหม่ๆมาติดตาม แต่ว่า ยังไม่รู้จริงๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญแบบสเปค แบบว่าเป็นแบบของเหรียญหมุนเวียนเลยนะครับ ที่กรมธนารักษ์ผลิตออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้ก็คือแบบปกตินะครับ แต่ว่ามาดูกันเลยนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่มีราคานะครับ ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ พระเศียรตรงเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆตั้ง เหรียญขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านก้อยแล้วก็หมุนดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ ขายได้ทุกปีพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ซีรีส์เก่านะครับ เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ อันนี้คือพระเศียรใหญ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้พระเศียรใหญ่ นี่พระเศียรเล็กนะครับ แล้วก็ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีแบบผิดพลาดออกมาให้เราได้เห็นกันแบบบ่อยครั้งนะครับ ก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้ให้จบแล้วกันนะครับ พูดค้างไว้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็คือปกตินะครับแต่ว่าถ้าใครมี รุ่นเก่านะครับที่เป็นพระเศียรตรงก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ รุ่นใหม่นะครับแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงก็รับซื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูพระเศียรตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงพระเศียรตรงเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับตั้งด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับใครมี ถ่ายเป็นคลิปแล้วส่งมาให้ผมแบบนี้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับจับเหรียญเนี่ยแล้วก็หมุนตั้งด้านหลังขึ้นนะครับแล้วก็หมุน ให้ตรงๆแบบนี้นะครับจะตรวจสอบง่ายนะครับก็รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ แต่ว่ามีอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับ เหรียญ5บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้เป็นเหรียญแบบยังไงอะใช้ในระบบหมุนเวียนด้วยแล้วก็ เป็นเหรียญประมาณว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ระลึกอ่ะ จะมีราคาหน้าเหรียญแล้วก็ ยังไงอ่ะจะเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับแบบนี้คือแบบปกตินะครับเนี่ยเป็นพระเศียรตรงปกตินะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าจะให้มีราคานะครับต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับอันนี้ไม่งงนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จะแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนอื่นๆนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับเหรียญปกติ จะต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับถ้าเหรียญปีกาญจนาภิเษก หมุนออกมาจะต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะมีราคานะครับอันนี้ตรงกันข้ามกันนะครับ เหรียญหมุนเวียนต้องเป็นพระเศียรตรงเหรียญปีกาญจนาต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับก็ ลองสังเกตกันดูแล้วกันนะครับไม่งงนะครับพอเข้าใจนะครับมือใหม่ก็ลองไปค้นหาลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ ถ้าเจอหรือว่ามีต้องการจะขายก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่องนี้ทำคลิปสั้นๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปกับSaranrom Official คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ